สวัสดีคอบอลทุกท่านอยู่กับผม Sir'Paak เป็นประจำบน channel แห่งนี้นะครับเข้ามาแล้วฝากกด Subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จาก channel Sir'Paak นะครับคลิปนี้มาพูดถึงโควิด -19 กับเรื่องของฟุตบอลกันอีกสักคลิปหนึ่งนะครับก่อนจะเข้าเรื่องก็ฝากความห่วงใยไปถึงคอบอลทุกท่านด้วยนะให้รักษาสุขภาพเก็บตัวอยู่กับบ้านแล้วก็ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องออกไปข้างนอกนะครับเพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองนะครับมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าสำหรับลาลีก้าสเปนครับวันนี้มีการประชุมกันของสมาพันธ์ฟุตบอลสเปนและก็ลาลีก้านะครับเกี่ยวกับการแข่งขันฟุตบอลภายในประเทศนะมีมติออกมานะครับอย่างเป็นทางการจากคณะกรรมาธิการเป็นที่เรียบร้อยก็คือว่าต้องเลื่อนแข่ง โดยไม่มีกำหนดนะครับเน้นและย้ำว่าไม่มีกำหนดนะครับซึ่งกำหนดการเดิมก็คือวันที่3เมษายนนะครับจะกลับมาแต่ตอนนี้ดูจากสถานการณ์โควิด -19 ในสเปนแล้วเนี่ยคือยังไงก็กลับมาไม่ได้แน่นอน3เมษายนนะครับแล้วก็ตอนนี้ประกาศเลื่อนออกไปแบบไม่มีกำหนดแล้วก็มีแววจะแข่งไม่จบด้วยสำหรับลาลีก้านะครับตอนนี้ยอดผู้ติดเชื้อในสเปนเนี่ยเป็นอันดับ2ของทวีปยุโรปเลยนะครับก็มีผู้ติดเชื้อประมาณ 33,000 กว่าคนนะตอนนี้นะ 33,000 กว่าคนแล้วก็ผู้เสียชีวิตเนี่ย 2,100 จะ 2,200 แล้วนะสำหรับสเปนค่อนข้างที่จะระบาดหนักเลยทีเดียวฉะนั้นลาลีก้ากับสหพันธ์ฟุตบอลสเปนก็เลยมีมติออกมาว่าเลื่อนแข่งฟุตบอลอาชีพทุกลีกภายในประเทศนะครับออกไปแบบไม่มี กำหนดซึ่ง ก่อนหน้านี้ประธานลาลีก้าอย่างคาเบียเตบัสก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์แล้วนะครับว่าอาจจะต้องแข่งให้จบในฤดูกาลนี้แล้วก็กลับมาประมาณช่วงมิถุนายนนะตามคาดการณ์ของคาเบียเตบัสประธานลาลีก้าแต่สำหรับการพูดคุยวันนี้แล้วก็คือต้องเลื่อนออกไปแบบไม่มีกำหนดนะซึ่งค่อนข้างที่จะ หนักหนาสาหัสสำหรับประเทศสเปนนะครับ ส่วนพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวานนี้เล่าไปแล้วว่าอาจจะต้องเลื่อนนะครับตามรายงานจากเทเลกราฟนะครับอาจจะต้องเลื่อนออกไปถึงช่วงวันที่1มิถุนายนนะครับเนื่องจากอังกฤษเนี่ยก็ใช่ย่อยนะอังกฤษก็ติดเยอะเหมือนกันติดเยอะแล้วก็เสียชีวิตค่อนข้างเยอะอาการก็หนักอยู่นะครับมีแววจะเลื่อนออกไปแต่ตอนนี้ยังไม่มีรายงานจากทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างเป็นทางการว่าจะเลื่อนออกไป ถึงวันที่เท่าไหร่นะครับกำหนดการเดิมก็คือกลับมาเตะวันที่2พฤษภาคมนะครับนี่คือกำหนดการที่เขากำหนดไว้ ในตอนแรกที่เป็นทางการนะณปัจจุบันนี้ ยังไม่มีการเลื่อนออกไปแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าคาดการณ์ว่าอาจจะต้องประมาณเดือนมิถุนายนนะครับต้องรอดูกันอีกทีนึง นี่คือประเทศในทวีปยุโรปแต่ว่าดูแล้วสวนทางกับประเทศเรานะครับเพราะว่าวันนี้ก็มีรายงาน <laughs> ออกมาว่านายกสมาคมนะบอกว่าจะกลับมาเตะฟุตบอลลีกไทยลีกเนี่ยแหละนะภายในวันที่18เมษายนว่าอย่างนั้น ก็ดูจากทรงแล้วประเทศเราก็ อยู่ในแววที่จะพุ่งขึ้นเรื่อยๆอยู่เหมือนกันนะตอนนี้ก็700กว่าแล้วนะสำหรับผู้ติดเชื้อแล้วก็ นั่นแหละครับต้องดูแลสุขภาพกันนะ ไม่รู้ว่าจะกลับมายังไงนะ18 เมษายนนะฮะทั้งที่น่าจะประเมินแล้วว่าสถานการณ์คงจะไม่ดีขึ้นแน่นอนนะตอน 18 เมษายนเผลอๆอาจจะหนักกว่าตอนนี้หรืออาจจะ หยุดยั้งได้แล้วก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่งตอนนั้นแต่ว่าก็คงจะต้อง หวาดหวั่นกันอยู่เหมือนกันนะช่วงนั้นอาจจะยังไม่หายดีเชื้อยังไม่ไปแต่ว่าเราจะกลับมาแข่งฟุตบอลกันแล้วแต่ว่านายกก็บอกว่าอันนี้นายกสมาคมนะเขาบอกว่าอาจจะต้องปิดสนามนะแม้แต่ผู้สื่อข่าวก็ไม่ให้เข้าไปนะผู้สื่อข่าวก็ไม่ให้เข้าไป ปิดสนามเตะมีเฉพาะนักเตะครับ คณะกรรมการในสนามแค่นั้นนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับสถานการณ์โควิดตอนนั้น 18 เมษายนนะครับขอทุกท่านคิดเห็นอย่างไรครับ ข่าวสาร3ลีกที่นำมาฝากวันนี้พรีเมียร์ลีกอังกฤษเองที่มีแววจะเลื่อนออกไปอีกแล้วก็ลาลีก้าสเปนเลื่อนแบบไม่มีกำหนดแล้วก็มีแววจะแข่งไม่จบในฤดูกาลนี้ส่วนไทยลีกกลับมาเตะ 18 เมษายนตาม คำสัมภาษณ์ของ บิ๊กออสนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel Sir'Paak เช่นเดิมนะครับคอมเมนต์บอกไว้ได้ด้านล่างแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยสวัสดีครับ